สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากที่ได้มาเบิ่งอาทิตย์ที่แล้วนี่ ในเรื่องของข้าวน้ำซ้ำปลาครับ บัดนี้ใกล้เวลาก็สิได้เกี่ยวแน่แล้วเด้บัดนี้ เพราะว่าถึงฤดูกาลมันประมาณจักนี่ล่ะ 1 พฤศจิกานี่เป็นต้นไปก็พู้นแหล้ว จนฮอดประมาณวันที่เกือบ 20 พู้นล่ะครับ ตอนนี้พี่น้องหลายคนก็กำลังเกี่ยวกันอย่างไงนะไป หลังจากที่เคยเฮ็ดคลิปลงไปครับ เรื่องการดูแลรักษาการให้ปุ๋ยครับ ก็เลยอยากให้พี่น้องมาเบิ่งในเรื่องของการใส่ปุ๋ยบัดนี้ คือเฮาใส่ปุ๋ยบ่ทันเนาะ หว่างหนึ่งได้เว้าอยู่ว่าใส่ปุ๋ยบ่ทัน ใส่ปุ๋ยข้าวรับรวง รับหมาก รับผล สูตรเสมอนี่ละบ่ทัน ก็เลยสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าไปว่า ใส่บ่ทันแล้วมันผลผลิตเป็นใด ก่อนเฮาสิเกี่ยว มันก็บ่แตกต่างกันเด้ครับ นี่คือเฮาใส่บ่ทัน บ่คืออันนี้ อันนี้เพิ่นใส่นี่ อันนี้เพิ่นใส่ อันนี้เป็น กข 6 เด้ อันนี้เป็น กข 6 อันนี้เป็น 59 ครับ น่าน 59 แต่ว่าฮวงนี่ก็บ่เกินกันเด้ ฮวงนี่ก็ประมาณไล่เลี่ยกัน ฮวงออกดีกัน คือมันเฮ็ดจั่งใดเนาะ อาจสิเป็นนาที่ลุ่มก็บ่จัก อานิสงส์มันปุ๋ยเขาเจ้าอาจสิลงมาก็บ่จัก หรือพอใส่บ่ทันเด้ เฮาก็ปล่อยไปตามเหตุการณ์ เป็นหยังคือใส่บ่ทัน ที่เพราะว่าน้ำท่วมครับเมื่อกี้นี่ น้ำมันท่วมก็เลยใส่บ่ทัน เนี่ยก็เลยอยากให้มาเบิ่งฮวง เพราะว่าฮวงมันแตกต่างกันส่ำใดเฮาก็บ่รู้นะ ก็เลยอยากมาเบิ่งนำกันหน่อยเลย นี่อันฮวง กข 6 นี่ครับ ฮวง กข 6 กับ 59 อันนี้ต้นเตี้ยเด้ นี่ครับฮวงมัน ฮวงมันก็อยู่ท้ายเบิ่ง ฮวงมันนี่ก็ประมาณส่ำนี้ ฮวงก็ถือว่าใหญ่ ใหญ่คือกัน อันนี้ก็ใหญ่คือกัน นี่ แต่ว่านี่มันต้นสูงครับนี่ แต่ว่าเริ่มสิล้มหลายแล้ว อันนี้บ่ล้มเลยครับนี่ บ่มีล้ม แต่ว่าฮวงนี่ก็ประมาณส่ำกัน นี่ก็สิได้เกี่ยวพร้อมกันแล้วเบิ่งเหตุการณ์ แต่ว่าฝั่งพุ้น กข 6 ฝั่งห้วย ฝั่งพุ้นเรียบร้อยครับ ล้มเบิดแล้วพุ้น เพราะพุ้นไกลๆ พุ้น นี่ล่ะเหตุผลครับ บ่อยากใส่ กข 6 ก็เพราะว่ามันล้มครับนี่ จักหน่อยนี่ลมมานี่ อันนี้ก็เริ่มแล้วเด้นี่ คันลมมาแหน่จักหน่อย คันบ่เกี่ยวก่อนนี่ก็เรียบร้อยเด้นี่ เนี่ยเบิ่งลมรถนี่ พุ้น เบิ่งลมวิมวัมวิมวัมนี่ อันนี้บ่มีลมครับนี่ เนี่ยถือว่าโอเคอยู่ แต่อันนี้น่ะล้มแท้ คันมันมาแฮง คันลมยามมื้อเช้า คันถืกหมอกแหน่จักหน่อยเนาะ ถืกหมอกแหน่จักหน่อย แล้วก็ลมมาบัดนี้ โอ้ย คันลมหม่องหนึ่งก็ไหลเบิดแล้วบัดนี้ เพราะเฮ็ดมาคักแล้วนะ ประเภท กข 6 นี่ ถามว่าข้าวมันหอมมันแซ่บบ่ ข้าวเหนียวมันก็แซ่บแล้วเนาะ อันดับหนึ่งคือ กข 6 แหละครับ บ่ทันนี่เริ่มล้มมาแล้วเด้ ครับ มันเริ่มล้มมาแล้ว ก็เลยบ่มักมัน แต่มาใส่กันแล้วกับ 59 นี่ก็ถือว่าสูสีนะ ฮวงนะ แต่ว่าที่แตกต่างก็คือความสูงแค่นั้นแหละ แม่นบ่ล่ะครับ สิให้เบิ่งพี่น้องพุ้นน่ะ ฮวงบ่ธรรมดานี่ ฮวงมันก็หนักคือกันเด้ ฮวงมันเปรียบเลย แต่เฮาก็บ่สามารถหยัง บ่สามารถลงได้ละ แม่นบ่ล่ะ อันนี้นี่เริ่มล้มแล้วนี่ จักหน่อยลมมาเนี่ย เพราะมันต้นมันอ่อนครับ กข 6 พี่น้องครับ ก็เลยอยากให้เบิ่งความแตกต่างเนาะ ว่าการเฮาใส่ปุ๋ยสูตร 15 รับราก รับรวง รับผลนี่ดีกับใส่ดีบ่ ดีนะครับ อันใส่ก็ต้องดีกว่าแหละเนาะ แม่นบ่ล่ะ มันก็ต้องดีกว่า แต่อันนี้มันใส่บ่ทัน น้ำท่วม น้ำท่วมแล้วบ่สามารถสิกล้าใส่นะ ใส่ไปแล้วมันก็บ่อยู่ไง ก็เลยตัดปัญหาไป ปีนี้บ่ใส่เลย มันจะเป็นจั่งซี้แหละครับ อันนี้เพิ่นอยู่สูงกว่า เพิ่นก็ใส่ เพิ่นก็บ่ท่วมปานใด แต่อันนี้ท่วม ใส่แล้วก็ท่วม น้ำมันเลยไหลอยู่ เพราะว่านั่น น้ำมันไหลมาจากเทิง มันก็เลยท่วม ก็เลยบ่กล้าใส่ เห็นบ่นี่ มันจะเริ่มล้มแล้วทั้งข้าง แต่อันนี้บ่มีล้มครับนี่ ต้นมันเตี้ยเด้ แม่นบ่ล่ะครับ ลมก็แฮงเริ่มมาบัดนี้ เบิ่งโลด ลมหนาวเด้ อุ้ย ช่วงนี้ก็ลมหนาวเด้ นี่ ช่วงนี้ก็เริ่มลมหนาว เป็นซั่น อันนี้บ่มีลมครับพี่น้องครับ ให้เบิ่งความแตกต่างเนาะ ความแตกต่างกับใส่หรือบ่ใส่ ถามว่าใส่ดีบ่ ก็ดีแหละเนาะ ใส่รับหมากรับผล พืชมันต้องการปุ๋ย ต้องการอาหารมัน แต่บังเอิญเฮาสุดวิสัยครับ บ่ใส่ ก็เลยอยากมาให้เบิ่งความแตกต่าง ก็ถามว่ามันลื่นกันบ่ มันก็บ่ปานใดนะ มันก็บ่ลื่นกันปานใด แต่ถามว่าอยากให้ดีก็คือใส่นั่นแหละครับ แต่ช่วงระยะเวลา ต้องเบิ่งซะก่อน โอ้ย ปีนี้น้ำท่วมครับ ท่วมหลายก็เลยบ่ได้ใส่ซะเด้ ความหมาย มันก็เลยพลาดโอกาสไปแน่เนาะ อ่ะ ครับผม อีกประมาณวันที่ 11 ครับ ก็สิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนำในการเก็บผลผลิตว่ามันสิได้หลายปานใด นาก็บ่หลายครับ นา 2 ไร่ นา 2 ไร่นี่นี่ ลงไปฮอดพุ้นประมาณ 2 ไร่ ก็มาเบิ่งว่ามันสิได้จักกิโล 1,000 กิโลก็ 1 ตันเนาะ เอา ขอบบุญขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้เด้อ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามแน่ กดแชร์นำแน่ เป็นกำลังจิตแฮงใจครับสำหรับยูทูบใหม่นะครับผม ขอบบุญขอบคุณเด้อ คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ สำบายดี สวัสดีครับ